สวัสดีครับผมผมครูศาสนาปิยเชษฐ์วรรณศรีนะครับปัจจุบันรับใช้พระเจ้าเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรไมตรีสุขนะครับสังกัดภาคที่สิบห้าแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับผม หัวข้อในวันนี้นะครับที่จะแบ่งปันกับพี่น้องก็คือความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับ ปรากฏในพระธรรมฮาบากุกบทที่สามข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าบอกว่าแม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผลผลมะกอกเทศก็ขาดไปฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรงถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้าข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้าพระเยโฮวาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้าพระองค์ทรงกระทำเท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมียพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า พี่น้องครับพี่น้องเคยชื่นชมยินดีกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับผมเองก็เคยมีความชื่นชมยินดีและสามารถจดจำสถานการณ์สิ่งเหล่านั้นได้ดีนะครับผม ซึ่ง ความชื่นชมยินดีนั้นเป็นเรื่องนะครับที่เราเองอยากจะจดจำนะครับและเป็นสถานการณ์ที่เราเองมีความสุข แต่ฮาบากุกเองเขาเองเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีแม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับที่เป็นอย่างนี้เขาทำได้อย่างนี้ก็เพราะว่าเขาเข้าใจว่าความชื่นชมยินดีที่แท้จริงนั้นคืออะไรนะครับ ความชื่นชมยินดีที่แท้จริงประการที่หนึ่งก็คือความชื่นชมยินดีไม่ได้ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอกข้อที่สิบเจ็ดนะครับเราจะเห็นว่าแม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานเถาองุ่นไม่มีผลผลมะกอกเทศก็ขาดไปทุ่งนาไม่ได้เกิดอาหารและฝูงสัตว์ก็ขาดไปจากคอกไม่มีฝูงวัวที่ในโรงนะครับแต่ฮาบากุกเองยังมีความชื่นชมยินดีได้ ทำให้ทำให้เราเห็นว่าสถานการณ์ภายนอกไม่ใช่อุปสรรคปัญหาในการที่เราจะชื่นชมยินดีนะครับ ขณะนี้สภาพร่างกายที่อ่อนระทวยของผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าขัดแย้งกับสภาพจิตวิญญาณของท่านอย่างมากมายฮาบากุกกล่าวถึงว่า สิ่งที่แย่ที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นนะครับได้แก่การล้มเหลวในการเก็บผลผลิตต่างๆพืชธัญญาหารและก็ เขาเองกำลังจะสูญเสียฝูงสัตว์ฝูงวัวที่ในโรงนะครับผม แม้ตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์อันตรายนะครับและการกันดารอาหารซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อชาวบาบิโลนจะยึดกรุงเยรูซาเล็มนั้นนะครับฮาบากุกเตรียมที่เตรียมแล้วที่จะไว้วางใจในพระเจ้าเขาตระหนักว่าสันติสุขที่แท้จริง อยู่ในจิตใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความจริงหรือเรื่องภายนอก พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอกับสถานการณ์อย่างนี้ เราเองจะยังชื่นชมยินดีอยู่ได้ไหมนะครับบางครั้งสถานการณ์หรือเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราไม่สามารถชื่นชมยินดีได้ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายที่เราเองจะมีท่าทีเหมือนกับผู้เผยพระวจนะคนนี้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเท่าเพียงไหนก็ตามนะครับเขาเองยังชื่นชมยินดีในสถานการณ์ที่คับขันได้ นั่นคือประการที่หนึ่งนะครับความชื่นชมยินดีในพระเจ้าประการที่สองนะครับ ความชื่นชมยินดีที่แท้จริงที่ฮาบากุกเจอก็คือความชื่นชมยินดีที่แท้จริงนั้นอยู่ในพระเจ้าข้อที่สิบแปดบอกว่าถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้าข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า ในข้อที่สิบแปดนี้ได้เน้นนะครับคำว่าพระเจ้าสองครั้งด้วยกันฮาบากุกเองได้ไม่ได้กล่าวว่าเขาจะอดทนต่อความทุกข์ยากเท่านั้นแต่เขายังจะบอกว่าเขาจะร่าเริงและยินดีในพระเจ้าเขาจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของเขานะครับพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความเปรมปรีที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ซึ่งความเปรมปรีในพระเจ้านั้นไม่มีวันเหือดหายนะครับแม้สภาพแวดล้อมหรือสิ่งรอบข้างจะทำให้เขาเองจะต้องทนทุกข์แต่เขาเองสัญญากับพระเจ้าว่าถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้าข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้านะครับ พี่น้องครับวันนี้เราพบความยินดีที่แท้จริงแล้วหรือยัง ถ้ายังขอให้เราลองเปิดใจกับองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้ลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้อยู่ในชีวิตเพราะสันติสุขที่พระเจ้ามีอยู่ในพระองค์นั้นนะครับไม่เหมือนสันติสุขที่ โลกนี้ให้นะครับผม สันติสุขของพระเจ้าเป็นสันติสุขซึ่งมาจากภายในเพราะพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความยินดีและความเปรมปรีนะครับผู้ที่อยู่ในพระเจ้าจะสามารถดำเนินชีวิตและสามารถเผชิญสถานการณ์เลวร้ายทุกอย่าง ทุกอย่างได้อย่างแน่นอนด้วยความสันติสุขนะครับผมเพราะฉะนั้นสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนก็ตามถ้าหากเรามีพระเจ้านะครับเราจะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือประการที่สองนะครับความชื่นชมยินดีในพระเจ้าประการที่สามก็คือความชื่นชมยินดีขึ้นอยู่กับการรู้จักพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ในข้อที่เก้าในข้อที่สิบเก้านะครับบอกว่าพระเยโฮวาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้าพระองค์ทรงกระทำเท้าของข้าพเจ้าเป็นเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมียพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า แหล่งแห่งกำลังที่ไม่มีหมดสิ้น นะครับและความมั่นใจที่นำมาสู่ความพึงพอใจในการดำเนินชีวิตก็คือพระเจ้านะครับผม กำลังที่พระเจ้าประทานให้เป็นกำลังที่พบในตีนกวางตัวเมียกวางตัวเมียนะครับมีลักษณะพิเศษคือสามารถวิ่งไปในป่าที่มืดทึบได้ฉันใดนะครับผมฮาบากุกกล่าวว่าเขาเองสามารถดำเนินชีวิตด้วยความชื่นบานแม้ในสถานการณ์สภาพแวดล้อมที่ทุกข์ยาก แต่พระเจ้าก็ยังจะเป็นความชื่นชมยินดีของเขา และเป็นกำลังและเป็นความเชื่อมั่นสำหรับชีวิตของเขายิ่งกว่านั้นพระองค์จะทรงกระทำให้เขาสามารถเดินไปบนที่สูงทั้งหลาย ฮาบากุกไม่เพียงแต่สามารถเผชิญความทุกข์ความยากเข็ญได้เท่านั้นนะครับแต่เขายังจะสามารถยืนหยัดอยู่บนภูเขาแห่งชัยชนะได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงรู้เถิดว่าพระเจ้าทรง เป็นผู้ครอบครองสูงสุดจะประทานชัยชนะเหนือสถานการณ์แก่ทุกคนที่วางใจในพระองค์เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เราจะเข้าสู่ ภายใต้ความสันติสุขนี้ได้นะครับคือเราเองจะต้องเปิดใจต้อนรับพระองค์นะครับและเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระองค์และเรารู้จักพระองค์อย่างลึกซึ้งแล้วนะครับเราจะสามารถชื่นชมยินดีในสถานการณ์ทุกอย่างได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญเราจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้อย่างแน่นอนเมื่อเราเข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะสถานการณ์จะเลวร้ายถึงขนาดไหนก็ตาม นะครับเราจะสามารถชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้อย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ